สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจนะครับเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของวงรุกกี้น้องใหม่นะครับที่เพิ่งจะเดบิวต์ไปในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับนั่นก็คือวง IVE นั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้นะครับหลังจากที่ได้มีการเดบิวต์มาอย่างเป็นทางการของวง IVE นะครับเพลง ELEVEN ซึ่งเป็นเพลง title ของการเดบิวต์ในครั้งนี้นะครับก็ได้รับผลตอบรับได้รับกระแสตอบรับจากแฟนคลับเนี่ยดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดมิวสิกวิดีโอยอดวิวใน YouTube นะครับก็มีการพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นยอดวิวเนี่ยที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับวงนุกกี้น้องใหม่นะครับนอกจากนั้นนะครับในด้านของชาร์ตดิจิตอลนะครับชาร์ตเพลงในเกาหลีเนี่ยสำหรับเพลง ELEVEN ของวง IVE นะครับก็เป็นไปได้อย่างดีเลยนะครับหลังจากที่ในตอนแรกเนี่ยสามารถที่จะเจาะชาร์ตเข้ามาได้นะครับแล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับก็ทะยานพุ่งขึ้นมานะครับจนตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าติดใน TOP สิบนะครับของหลายๆชาร์ตเลยแต่ที่น่ายินดีไปมากกว่านั้นนะครับตอนนี้นะครับเพลง ELEVEN ของวง IVE นะครับสามารถที่จะขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงในเกาหลีได้แล้วนะครับทุกคนอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า IVE เนี่ยได้มีการเดบิวต์นะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับโดยมีการใช้เพลง ELEVEN นะครับเป็นเพลงเดบิวต์ในครั้งนี้นะครับตอนนี้นะครับเพลง ELEVEN เนี่ยได้มีการขึ้นมาในอันดับที่หนึ่งนะครับบนชาร์ต Bugs นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชาร์ตใหญ่ในเกาหลีนะครับซึ่งจะได้มีการนับคะแนนอยู่ในชาร์ตนี้ด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับในเพลง ELEVEN ของวง IVE นะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ใน TOP สิบ นะครับในหลายๆชาร์ตของเกาหลีเลยไม่ว่าจะเป็นชาร์ต FLO นะครับชาร์ต Genie เองก็ตามชาร์ต Vibe นะครับรวมไปถึงชาร์ต Melon นะครับที่เป็นชาร์ตใหญ่ของเกาหลีนะครับเพลง ELEVEN เนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ใน TOP สิบ ของแต่ละชาร์ตได้นะครับและก็ยังอยู่ในอันดับหนึ่งบนชาร์ต Bugs อีกด้วยนะครับซึ่งนอกจากชาร์ตเพลงในเกาหลีนะครับตอนนี้เนี่ย ELEVEN นะครับก็ยังเข้าไปอยู่ในชาร์ตเพลงระดับสากลนะครับเป็นชาร์ตเพลงระดับนานาชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Worldwide iTunes Song Spotify นะครับ Global Top สองร้อย นะครับนอกจากนั้นนะครับตอนนี้เนี่ย ELEVEN นะครับก็ยังเข้าไปอยู่ใน คิว คิว Music New Song นะครับซึ่งเป็นชาร์ตของประเทศจีนอีกด้วยนะครับซึ่งถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของเพลง ELEVEN นะครับก็เจาะเข้าไปอยู่ในหลายๆชาร์ตเลยนะครับไม่ใช่แค่เพียงในบ้านหรือว่าในเกาหลีนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนรวมไปถึงชาร์ต Worldwide ต่างๆนะครับ ELEVEN ของวง IVE นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน top นั้นๆได้อย่างดีเลยนะครับถือได้ว่าได้รับการตอบรับเนี่ยจากแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับสำหรับเพลง ELEVEN จากวง IVE นะครับและอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีนะครับนั่นก็คือยอดขายอัลบั้มเดบิวต์ของวง IVE นะครับที่เพียงแค่วางขายในสัปดาห์แรกนะครับก็มียอดขายเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสถิติที่สูงมากๆเลยนะครับของวงเดบิวต์ใหม่ในตอนนี้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย IVE นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่สื่อเนี่ยยกให้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ใน Gen ห้า นะครับ ก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ย IVE ก็ทำสถิติในระดับสูงของวงเดบิวต์ใหม่ในยุคนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ IVE เนี่ยก็ยังขึ้นโปรโมทเพลงในรายการเพลงต่างๆของทางเกาหลีอยู่นะครับ และหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแฟนเพลงของวง IVE เนี่ยก็ต่างลุ้นนะครับว่าการโปรโมทของ IVE เนี่ยในรายการเพลงต่างๆ ครั้งนี้นะครับจะสามารถพาเพลง ELEVEN ของ IVE เนี่ยขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดจุดไหนของชาร์ตแต่ละชาร์ตได้นะครับ เพียงแค่เป็นเพลงเดบิวต์นะครับก็สามารถที่จะทำชาร์ตได้ดีขนาดนี้นะครับ แฟนคลับของ IVE เนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอการคัมแบ็กครั้งต่อไปแล้วนะครับว่าเพลงของวง IVE เนี่ยจะสามารถฮิตติดชาร์ตแบบนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ แต่แค่เพลงเดบิวต์นะครับก็สามารถทำได้ขนาดนี้นะครับถือได้ว่าเป็นใบเบิกทางที่ดีมากเลยนะครับสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่างวง IVE นะครับที่จะสามารถเดินต่อไปในวงการ K-pop ได้นะครับ และในล่าสุดนี้นะครับวง IVE เนี่ยก็ยังได้มีการเข้าร่วมแสดงในงานประกาศรางวัลนะครับเป็นงานเทศกาลส่งท้ายปีนะครับซึ่ง IVE เนี่ยก็จะได้ขึ้นแสดงนะครับในงานของ เค บี เอส กาโยนะครับที่จะมีการออกอากาศในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ IVE เนี่ยก็มารอติดตามรายการนี้กันนะครับมารอดู stage พิเศษจาก IVE นะครับว่าจะนำเพลงอะไรมาโชว์บ้าง และก็รูปแบบของการโชว์ของวง IVE เนี่ยจะเป็นไปแบบไหนนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็มาลุ้นชาร์ตของเพลง ELEVEN ของ IVE กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะสามารถไต่อันดับขึ้นไปอยู่ในอันดับไหนของชาร์ตเพลงแต่ละชาร์ตเพลงในเกาหลีได้นะครับหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับชาร์ตเพลงของ IVE นะครับหรือว่าข่าวคราวของ IVE ต่างๆนะครับเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ OMK Podcast ด้วยนะครับอย่ากด dislike กันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวง IVE เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ